กระทรวงศึกษาธิการเสนอแผนเปิดเรียน หนึ่ง กรกฎาคมให้สคบแล้ว เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวราวิทย์ กัมพู ณ อยุธยา ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่า เมื่อเร็วๆนี้ ผู้บริหารองค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการที่มีสถานศึกษาในสังกัดทั้งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมศึกษาเอกชน และกศนถึงมาตรการในการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยทุกหน่วยงานมีมติร่วมกันในการดำเนินการคือ การใช้คู่มือที่กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำขึ้นมา นอกจากนี้จะมีแบบประเมินตนเอง ให้แต่ละสถานศึกษาได้ดำเนินการและทางหน่วยงานต้นสังกัดจะส่งคณะกรรมการเข้าไปตรวจสอบอีกครั้ง จากนั้นจะสรุปการดำเนินการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดรับทราบต่อไป ส่วนการจัดการเรียนการสอนสำหรับโรงเรียนที่ต้องเว้นระยะห่าง ไม่มีพื้นที่เพียงพอในการจัดการศึกษา ทางกระทรวงศึกษาธิการได้เตรียมพร้อมแล้ว ทั้งการเรียนผ่านระบบออนไลน์ และโทรทัศน์ และยืนยันจะพยายามจัดการศึกษาที่โรงเรียนให้ได้มากที่สุด ทั้งนี้หากพบผู้ติดเชื้อจะมีการดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขกำหนด โดยจะสั่งปิดสถานศึกษาทันทีจากนั้นจะมีการแยกผู้ติดเชื้อแล้วแจ้งผู้ปกครองให้รับทราบ พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุขจะเข้ามาดำเนินการสอบประวัติการสัมผัสของผู้ป่วย อย่างไรก็ตามกระทรวงศึกษาธิการเตรียมนำแผนดังกล่าวให้ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า หรือสคบ ชุดเล็กพิจารณาในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อไปและส่งท้ายกันเช่นเคยกับการรายงานสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของทั่วโลกและในประเทศไทยอย่าลืมที่จะดูแลตัวเองและรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก และทั้งหมดนี้คือเที่ยงวันทันข่าวสพฐสวัสดีครับ